ต้องเรื่องอวยพรสบายมากเลยขอรับ
ครับสวัสดีครับมีอะไรงั้นเหรอครับ
ขอโทษนะครับที่บอกปุบปับมีเรื่องจะขอร้องหน่อยอะ
เอ๊ะฮะ เออฉันงั้นเหรอ งั้นก็แย่สิฉันไม่ค่อยถนัดซะด้วยนะไม่ลองถามคนอื่นดูล่ะฮะ
มีแต่คุณมิสบะเท่านั้นล่ะครับโปรดช่วยทีเถอะครับ
โอ้ยแพ้ทางจริงๆเลยนะ
พ่อจ๊ะถอนหายใจทำไมล่ะจ๊ะฮะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
คือว่าพ่อถูกขอร้องให้กล่าวคำอวยพรในงานแต่งงานนะสิแม่จ๋า
โอ้ยเรื่องแค่นี้เองเหรอจ๊ะ
แม่ก็รู้นี่นะพ่อไม่ชอบพูดต่อหน้าคนมากๆแต่งานนี้ต้องพูดมันจำเป็นนะจ๊ะ
อ๋อ โอ้แม่นั่นสินะคะ
ทำไมไม่กล้าพูดต่อหน้าคนมากๆล่ะครับพ่อ
เออก็เพราะว่าพ่ออายนะสินะพอเห็นคนมากๆแล้วพูดไม่ออกทุกทีเลย
ฮาโตริคุงมีวิชานินจาที่พอจะช่วยได้ไหมเล่า
หา วิชานินจาทำไม่ได้แล้วขอรับต้องฝึกฝนบ่อยๆขอรับลองคิดว่าพวกข้าน้อยเป็นแขกในงานแต่งงานดูสิขอรับ
งั้นเหรอจะลองทำดูนะเอาละ <coughs> อากาศมีทั้งดีและแปรปรวนและรวนเรไม่แน่นอน
โอ้พูดแบบนั้นนะเหมือนพยากรณ์อากาศเลยล่ะครับพ่อ
อ้าวเหรองั้นเปลี่ยนใหม่ก็แล้วกันนะวันนี้วันดีคนสองคนแต่งงานกันเพราะรักกันทุกคนช่วยกันแสดงความยินดีด้วยนะครับ
โอ้ยตายพูดแข็งจริงๆเลยพูดให้ธรรมชาติมากกว่านั้นหน่อยสิจ๊ะพ่อ
โอ้ย
อ๋อใช่แล้วล่ะ ยินดีด้วยครับทั้งสองคนดูสมกันมากเลยล่ะ
โอ้ยทำใจพูดแบบนั้นมันยากจังเลยนะเฮ้ยต้องเตรียมใจให้พร้อมสินะ อ๋อจริงสิดื่มสาเกดีกว่าจะได้คึกคักขึ้นหน่อยนี่แม่ขอสาเกหน่อยสิจ๊ะ
อ๋อได้จ้ะอันนี้จ้าเติมนิดนึง
ฮะ ยินดีด้วยขอให้มีความสุขนะ
เฮ้ยพ่อเมาซะแล้ว
คงฝืนใจมากเกินไปขอรับ
อ๋อ
ต่อไปขอเชิญคุณวิศบากล่าวคำอวยพรครับ
ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ผืนนี้งดงามดุจใจของคู่รักทั้งสองเอ๊ะ พูดไม่ได้แล้วอ่ะฉันคงทำไม่ได้จริงๆอ่ะนะต้องคิดประโยคที่พูดอีกทีแล้วล่ะนะคิดใหม่ดีกว่าเฮ้ยกลุ้มจริง เฮ้ยจะพูดยังไงดีล่ะเนี่ยนึกไม่ออกเลย
จริงสิ
เฮ้ย เฮ้ยนี่จะไปไหนนะเคอิจิ
นี่ครับพ่ออัดประโยชน์ที่จะพูดลงไปในเครื่องอัดเทปสิครับพอถึงวันจริงนะผมจะเอาเนี่ยไปเปิดให้พ่อน่ะแค่ขยับปากก็พอแล้วล่ะครับดีไหมล่ะ
โอ้ยความคิดดีฉลาดเหมือนพ่อเลยมีลูกฉลาดนี่ดีจริงๆเลยเนี่ย <laughs> แม่ปลื้มใจจริงๆนี่เก่งมากเลยงั้นก็อัดเทปกันเลยนะ นี่ฝากด้วยนะเคอิจิ
ได้เลยครับวางใจได้เลย
เอาละไปกันเลย
โชคดีนะจ๊ะ
ใครแต่งกันล่ะวันเนี้ย
ฟังนะชิชิมารุคาบเครื่องเล่นเทปนี่แล้วก็ไปหลบไว้ใต้โต๊ะที่พ่อนั่งพอถึงตอนที่พ่อต้องพูดกดปุ่มนี้เลยนะเข้าใจมะ
ทำให้ได้นะถ้าทำสำเร็จแล้วก็คงได้รางวัลจากท่านพ่อเยอะแยะเลยนะชิชิมารุ
เจ้าสาวก็หล่อเจ้าบ่าวก็สวยนะสมกันดีนะ
ตั้งแต่เริ่มงาน
สงสัยฉันจะเมานะแหมเจ้าสาวหล่อเจ้าบ่าวสวย
ชิชิมารุ
ว่าคุณบ้ามากกว่า
ได้เลย
ชิชิมารุเหรอโอเคโอเค
โอเค
ต่อไปเชิญคุณมิสบะอวยพรให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวครับ
ว้ายเหยียบอุ้ยอุ้ย กดละเจ็บนี่กดละ
วันนี้วันดีอากาศเย็นสบายท้องฟ้าสดใสสวยงาม เหมือนกับใจของเจ้าบ่าวเจ้าสาวจากวันนี้ไปจะได้อยู่ด้วยกันเริ่มต้นชีวิตคู่ที่สดใส มีสุขก็ร่วมสุขกันมีทุกข์ก็ร่วมกันคลี่คลาย
ถนอมน้ำใจ ของกันและกันตลอดชีวิตนิรันดร์เลยนะครับข้าวใหม่ปลามันรักกันหวานชื่นมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองงานการดีมีความสุขเจริญก้าวหน้ามีเงินทองมากมาย
โอ้ยชิชิมารุทำอะไรล่ะเนี่ยโถ่เอ้ย
ง้อยเป็นอะไรไปเนี่ยโถ่โถ่โถ่แย่แล้วแย่แล้ว
คือว่าคือว่า
ผมเจ้าบ่าวนะครับ
ชักงงแล้วสิ
เจ้าชิชิมารุดันพลาดเอาตอนเนี้ย
ทำให้ลำบากใจด้วยเลยขอรับข้าน้อยจะไปเอง
โอ้ยโถ่
วิชานินจาเลียนเสียง
ทั้งคู่สมกันมากข้าน้อยขอชมจากใจจริงขอให้คนทั้งสองครองคู่รักกันนานๆอยู่กันจนแก่เฒ่าคอยดูแลกันตลอดไปแม้ฟ้าจะถล่มหรือดินจะถลาย
พูดได้ดี
พูดได้ดีนะ พูดเสร็จแล้วเหรอ
โอ้ฮาโตริคุงพูดว่าข้าน้อยได้ยังไงอะโดนหัวเราะเยาะลั่น
ขอบคุณมากเลยนะครับซาบซึ้งกับคำอวยพรมากซึ้งมากๆแทบน้ำตาไหลครับ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานนะครับ
เกือบแย่เลยนะชิชิมารุฮะ
กินแล้วนะ
นี่กินไม่ได้นะชิชิมารุนะห้าม ขอบใจที่ช่วยไว้จริงๆนะฮาโตริคุงนะอากินนะ
แต่ที่จริงข้าน้อยก็ล้นลานพอกันและขอรับกระผม
แบบนั้นละดีแล้วล่ะตอนแรกก็ประมาอยู่นะแต่ตอนนี้พ่อเริ่มจะชินแล้วล่ะนะ
นี่แน่ หัวเราะนะ
โอ้ชิชิมารุ
พ่อจ๊ะพอเถอะหน้าวิ่งไล่เป็นเด็กๆไปได้
ระวังเหนื่อยจนหอบนะครับพ่อ
เน้นๆๆแล้วการอวยพรของท่านพ่อก็จบลงด้วยดีขอรับกระผมเน้นๆ ตอน